สวัสดีค่ะคุณครูนะคะ วันนี้นะคะหนูจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเพิ่มวิดีโอเข้าไปในหน้ารายวิชาของเรานะคะ บางท่านอาจจะทราบแล้วนะคะ แต่หนูขอแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ทีนี้สิ่งที่คุณครูจะต้องเตรียมก็คือเป็นหน้า Moodle รายวิชาของเราค่ะ อย่างที่สองก็คือเป็น YouTube เป็นคลิปที่เราต้องการใช้เป็นสื่อการสอนให้นักเรียนได้ดูนะคะ ก็คุณครูลองเปิดอะไรขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ stop มันไว้นะคะ เราไปเริ่มกันเลย ทีนี้ลำดับแรกในหน้า Moodle ของเรา ให้คุณครูมองไปที่ขวามือค่ะ ด้านบนจะเป็นรูปฟันเฟือง ให้คุณครูคลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นเนี่ยก็เลือกอันที่สองที่เป็นรูปดินสอ ข้อความคือเริ่มการแก้ไขในหน้านี้ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ อ่าพอเราคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ เราจะเห็นคำว่าแก้ไข แก้ไข แก้ไข แล้วก็เป็นตัว dropdown สามเหลี่ยมทิ่มลงเยอะมากนะคะ เวลาเราจะแก้ไขหรือเพิ่มอะไรเนี่ย เราก็จะทำแบบขั้นตอนเมื่อกี้นี้ครั้งแรกนะคะ ทีนี้เราต้องการที่จะเพิ่มวิดีโอจาก YouTube เราก็มาคลิกตรงนี้นะคะที่เป็นรูปบวก ข้อความคือเพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งข้อมูล คลิกหนึ่งครั้ง พอคลิกหนึ่งครั้งเสร็จ เราจะได้หน้าต่างที่ชื่อว่าเพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งข้อมูลขึ้นมา จะมีกิจกรรมทั้งหมดเยอะมาก กระดานเสวนาฐานข้อมูลบทเรียนสำเร็จรูปแบบทดสอบนะคะ ต่างๆเหล่านี้ ซึ่งเราจะโฟกัสตรงที่ส่วนเป็นเนื้อหา ตัวข้างล่างนับขึ้นมาเป็นอันที่สามก็คือ Label เห็นไหมคะ Label L A B E L นับจากล่างสุดขึ้นมาอันที่สามอ่ะ เราจะทำอันนี้นะคะ ทีนี้เราไปดูหน้าคลิป YouTube กันค่ะ อ่า นี่คือหน้า YouTube ที่เราเตรียมไว้แล้ว ให้คุณครูเลื่อนลงมาใต้ YouTube เนี่ย จะเจอคำว่าแชร์ค่ะ เห็นไหมคะ แชร์ คลิกหนึ่งครั้ง พอคลิกหนึ่งครั้งก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา ที่เป็นสี่เหลี่ยมขาวๆ แล้วก็จะมีวงกลมวงกลมเยอะมาก ให้คุณครูดูใต้วงกลม เจอคำว่าคัดลอกไหมคะ ในกล่องสี่เหลี่ยม คลิกหนึ่งครั้งค่ะ อ่า คลิกคัดลอกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาคลิกตัววงกลมตัวแรกเลยค่ะ ถ้าภาษาไทยก็จะเป็นคำว่าฝัง แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นมากกว่าน้อยกว่า คลิกหนึ่งครั้งค่ะ พอคลิกหนึ่งครั้งเสร็จ เราจะได้หน้าต่างแบบเนี้ยที่เป็นหน้าคลิปวิดีโอ แล้วก็ฝั่งขวามือจะเป็นโค้ดนะคะ ให้คุณครูคลิกที่โค้ดหนึ่งครั้งค่ะ มันก็จะคลุมดำให้ แล้วก็คลิกขวา คัดลอกนะคะ Copy ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็จะไปที่หน้า Moodle เราค่ะ อ่า เราคัดลอกไว้แล้ว ทีนี้จำได้ไหมคะที่เราว่าเราจะดูตรงที่คำว่า Label ให้คุณครูคลิกคำว่า Label ค่ะ อ่า Label แล้วก็มาคลิกคำว่าเพิ่ม อ่า หน้าต่างที่ได้จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีกล่องสี่เหลี่ยมขาวๆ ให้คุณครูคลิกลูกศรตัวแรกที่เป็นทิ่มลงอะค่ะ หนึ่งครั้ง อ่า เสร็จแล้วมันจะเป็นแท็บที่สองเมื่อกี้ที่เพิ่มลงมานะคะ ให้คุณครูไปโฟกัสหรือไปมองตัวสุดท้ายอะค่ะ ที่เป็นเครื่องหมายน้อยกว่า slash มากกว่า ถ้านำเมาส์ไปคลิกไปชี้ก็จะเป็นคำว่า เอช ที เอ็ม แอล ให้คลิกหนึ่งครั้ง นี่ เราจะพบว่าเมื่อกี้กล่องข้อความไม่มีอะไรเลย ทีนี้พอคลิกปุ๊บ มันก็จะมีสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษขึ้นมา ทีนี้คุณครูลบเลยค่ะ ลบมันออกให้หมด แล้วก็จะเป็นกล่องข้อความขาวๆ เสร็จแล้วให้คลิกขวาวางลิงก์เมื่อกี้ที่เรา Copy คัดลอกมาวางลงไปเลย จะ Control V ก็ได้นะคะ พอวางเสร็จเราก็จะมีลิงก์เมื่อกี้เนี่ยค่ะ อยู่ในกล่องข้อความ จากนั้นเราก็เลื่อนลงมา เจอคำว่าบันทึกและกลับไปยังรายวิชา คลิกหนึ่งครั้งค่ะ อ่า ทีนี้หน้า Moodle ของเรา หน่วยของเราเนี่ย ที่เราต้องการจะเพิ่มวิดีโอเนี่ย ก็จะได้วิดีโอเป็นสื่อการสอนให้นักเรียนได้ดูนะคะ ก็จะจะคลิกให้ดูมันจะเล่นไหมอ่า เล่นค่ะ
แก่นตอนมาเก็บลังกระดาษ
ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าต้องการลบวิดีโอเนี้ยก็ได้ ก็มาตรงที่คำว่าแก้ไขเนี่ยค่ะ ดรอปดาวน์ แล้วก็ทำการลบ ก็ถ้าแน่ใจว่าต้องการลบก็ใช่ มันก็จะไม่มีอะไรเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต้องการเพิ่มวิดีโอตรงเรื่องหรือหน่วยอันไหนคุณครูก็มานี่เลย ทำตามขั้นตอนนะคะ ก็คลิกขึ้นมา ขอบคุณค่ะ